สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ smart gauge อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ทางร้าน OBD SHOP นะครับสั่งนำเข้ามานะครับ เพื่อให้คนไทยได้ใช้งานนะครับ เกจที่มีคุณภาพดีใช้งาน smooth ไม่หน่วงไม่ delay นะครับ รุ่นนี้นะครับทางร้าน OBD SHOP นะครับตั้งชื่อรุ่นว่า Super One นะครับตัวนี้นะครับรับประกันให้ 1 ปีนะครับตัวนี้นะครับเกจสวยงามมากนะครับ ตัวเกจจะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ รูปทรงสวยงามนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ติดตั้งในรถ Ford Ranger นะครับคันนี้อันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมจะเริ่มจากสตาร์ทรถนะครับ หลังจากที่เราสตาร์ทรถนะครับ ตัวเกจจะโชว์กราฟิกแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นมาสวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ มาในโทนนะครับ สีแดงส้มนะครับ แล้วก็มีเหลืองตัดแซมๆทำให้เกจนะครับ ดูนะครับเท่มีสไตล์นะครับ ตัวนี้ครับดูสปอร์ตนะครับ หลังจากเราเหยียบคันเร่งสังเกตนะครับ ที่วัดรอบนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สังเกตนะครับว่าเข็มวัดรอบเนี่ยจะ smooth นะครับไม่ delay นะครับ เราจะมีแถบไฟด้านขวานะครับ ตรงนี้นะครับทำให้เกจนะครับดูทันสมัยนะครับ แล้วก็บอกในเรื่องของบาร์วัดรอบให้เรารู้แบบนี้เลยนะครับ สามารถเปลี่ยนกราฟิกต่างๆ ได้นะครับ บนตัวเกจจะมีปุ่มอยู่นะครับ3ปุ่ม เราสามารถกดปุ่มกลางนะครับ เพื่อเปลี่ยนกราฟิก นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งกราฟิกนะครับ ของเกจนะครับ Super One ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะบอกในเรื่องของวัด boost เทอร์โบได้นะครับเห็นไหมครับวัด boost ของรถดีเซลได้นะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าจอกราฟิกสวยงามแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้จะเป็นหน้ารวมนะครับ ก็จะบอกทั้งหมดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ค่านะครับ ในหน้าจอเดียวเลยนะครับ สามารถเปลี่ยนค่าต่างๆ มาวางได้นะครับ ที่หน้าจอนะครับ โดยการนะครับกดปุ่มนะครับ ปุ่มซ้ายมือสุดนะครับ แช่ไว้นะครับ กดแช่ไว้แบบนี้นะครับ สังเกตไหมครับ มันจะกระพริบนะครับ ข้างบนตรงนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนค่าอะไรนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกวางได้แบบนี้นะครับ สังเกตอันนี้จะเป็นวัดรอบเห็นไหมครับ วัดรอบจะ smooth นะครับ ไม่ delay นะครับ ตรงนี้นะครับ มีค่าอะไรอีกนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถบอกระยะทางที่ขับรถนะครับ เวลาที่ขับรถได้นะครับ บอกความเร็วได้นะครับ บอกเปอร์เซ็นต์นะครับ น้ำมันนะครับ เหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้รถเหลืออีก 67%น้ำมันจะหมดอะไรเงี้ยนะครับ บอกได้หลากหลายค่านะครับ ตัวนี้นะครับ มานะครับ ก็สามารถเปลี่ยนค่าต่างๆ มาวางได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เรากดค่ามาก็จะมากระพริบฝั่งนี้เห็นไหมครับ เปิดตรงนี้มากระพริบฝั่งนี้เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ ทุกจุดเลย สามารถเปลี่ยนค่าต่างๆได้นะครับ นะครับ ก็เราเลือกค่าแล้วก็เอามาวางได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ กดแช่นะครับก็คือการเข้าเมนูนะครับ เมนูของเขายังเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ใช้งานง่ายนะครับ เข้าไปเซตค่า speed ต่างๆ ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เมนูนะครับ เข้าไป adjust ค่านะครับต่างๆได้นะครับ เมื่อความเร็วไม่ตรงวัดรอบไม่ตรงนะครับ แบตไม่ตรงสามารถเข้ามาปรับได้ในตัวเกียร์นี้เลยนะครับ เซตอัตราเชื้อเพลิงนะครับ ตรงนี้ว่ารถนะครับของเรานะครับ กี่ซีซีนะครับ เครื่องยนต์เป็นเบนซินหรือดีเซลได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถ alarm set นะครับ คือจะเซตความเร็ว ให้เกจเตือนที่เท่าไหร่ วัดรอบเตือนที่เท่าไหร่ หม้อน้ำเตือนที่เท่าไหร่ ก็เข้าที่ alarm set นี้ได้เลยนะครับ เมนูใช้งานง่ายนะครับ System Set นะครับ ก็คือการปรับความสว่างนะครับ การปรับความเข้มนะครับ ต่างๆ การตั้งหน่วยองศานะครับ ว่าจะตั้งเป็นอะไรนะครับ เป็นองศาเซลเซียส องศาฟาเรนไฮต์อย่างเงี้ยครับ ได้หมดเลยนะครับ หน้าจอนะครับ คมชัดสวยงามจริงนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่หาเกจวัดอยู่ต้องการเกจที่คมชัดนะครับ รูปทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็สามารถใช้งาน ตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวซุปเปอร์วันนะครับ ตัวนี้รับประกันให้ 1 ปีนะครับ มีจำหน่ายอยู่ที่หน้าร้าน OBD Shop นะครับ ตอนนี้เราสั่งนำเข้าสินค้าเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ อยากจะติดตั้งนะครับ ตัวเกจซุปเปอร์วันตัวนี้ก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดได้ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ หรือ 0894565957 ได้เลยนะครับผมลืมบอกนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะสังเกตจะมีไฟแดงๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันมีประโยชน์นะครับ คือตัวเกจนะครับสามารถที่จะเขาเรียกว่าใช้ระบบสัมผัสในการเปลี่ยนหน้าจอได้เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ เราใช้มือปัดนะครับ ก็จะเปลี่ยนหน้าจอให้นะครับ ปุ่มสีแดงนั่นก็คือปุ่มเซ็นเซอร์นะครับของการรับนะครับ เราไม่ได้ผมไม่ได้กดปุ่มเลยนะครับ ใช้เซ็นเซอร์นะครับ ปัดหน้าจอ ก็จะเปลี่ยนหน้าจอได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปกด ปุ่มที่ตัวเครื่องนะครับ แบบนี้นะครับ ใช้งานทันสมัยมานะครับ เกจวัดเดี๋ยวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ก็แวะมาได้เลยนะครับ ที่หน้าร้าน OBD Shop นะครับ มีบริการติดตั้งและเก็บสายให้ฟรีนะครับ และรับประกันการใช้งานให้ 1 ปีเต็มนะครับ มีปัญหาทางเราเปลี่ยนเกจวัดตัวใหม่ให้ไม่มีซ่อมนะครับ ร้าน OBD Shop นะครับก็ตั้งอยู่ใต้สะพานทางด่วนตลาดงามวงวานนนทบุรีนะครับ ก็สามารถ search ใน Google Map นะครับว่า OBD Shop ได้เลยนะครับ หรือเข้าไปทักที่ เพจ Facebook OBD Shop นะครับสำหรับท่านที่อยู่ห่างไกลนะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งนะครับ ผ่านขนส่งเอกชนให้นะครับ ขนส่งรวดเร็วนะครับ สำหรับท่านที่อยู่ใกล้ใกล้ร้าน OBD Shop ของเรานะครับ ก็แวะมาได้ที่หน้าร้านนะครับ ก็มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ หน้าร้านจะหยุดเฉพาะวันพุธวันเดียวนะครับ นอกนั้นเปิดทุกวันเลยนะครับ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับสำหรับท่านที่ชอบ smart gauge สวยๆล้ำๆแบบนี้นะครับ แนะนำนะครับตัว Super One ตัวนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่ชอบเกจวัดที่หน้าตาคมชัด ใช้งาน smooth ไม่หน่วงไม่ delay นะครับ รูปเกจทรงกลมทันสมัยนะครับ ออกแบบนะครับ มาสำหรับ รุ่นใหม่ปี 2025 นี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจเรียนเชิญนะครับ สวัสดีครับ